สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Long Play Channel นะฮะโอ้โห หายหน้าหายตากันไปนานหลังจากที่ไม่ได้โผล่หน้ามาให้ทุกคนได้เห็นไม่ได้ทำคลิปอัปเดตกันมาหลายเดือนเลยฮะ วันนี้ Phasmophobia มีอัปเดตเข้ามาใหม่นะฮะ แต่ก่อนที่จะไปอัปเดตพวกคุณได้กดติดตามกันหรือยัง ถ้ายังอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ เนื่องจากว่าเร็วๆนี้ Phasmophobia กำลังจะมีอัปเดตใหม่เข้ามานะฮะ อัปเดตใหม่เข้ามาในรอบนี้ผมจะมาขออธิบายเป็นประเด็นหลักๆสองประเด็นด้วยกันนะฮะ ประเด็นแรกคือกำลังจะมีผีใหม่เข้ามาอีกสองตัวนะฮะ ในที่สุดก็กำลังจะมีผีใหม่เข้ามาสักทีหลังจากที่ดองไว้นานมากตั้งแต่หลังฮาโลวีนได้ไม่นานนะฮะที่เป็น The Mimic เข้ามา ส่วนผีใหม่สองตัวนี้ก็ยังไม่ได้เปิดเผยว่าชนิดของผีสองตัวเนี้ยจะเป็นอะไรกันแน่ แต่จากข้อมูลที่ทางผู้พัฒนาได้แอบบอกได้แอบแง้มๆออกมานิดนึงแล้วก็คือว่าหนึ่งในผีที่จะถูกเพิ่มเข้ามาในการอัปเดตครั้งต่อไปเนี่ยจะมีจุดอ่อนเกี่ยวกับการดมกลิ่น เอ๊ะ งงไหม ผมก็งง เพราะว่า จากรูปนี้ที่ว่าบอกไว้อยู่เนี่ยเห็นไหมคำเนี้ยมันแปลว่าเป็นประมาณว่าภาวะในการรับกลิ่นอะไรประมาณนี้ ซึ่งผมก็ยังงงว่าเอ๊ะผีมันจะมาดมกลิ่นหรืออะไรยังไงกันวะเนี่ย ซึ่ง มันก็เป็นข้อมูลที่ ยังไม่ได้ถูกเปิดเผยออกมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ยังไงก็ตามก็รอทางผู้พัฒนาเกมออกมาเฉลย ว่ามันคืออะไรกันแน่แล้วผมก็จะมารีบอัปเดตให้กับคุณผู้ชมได้ฟังกันทันทีเลยนะครับ โอเคมาต่อกันที่ประเด็นที่สอง ประเด็นที่สองก็คือว่าหน้าเมนูหลักของตัวละครเรากำลังจะถูกเปลี่ยนไปแล้วครับ ให้เป็นรูปแบบนี้เลย <laughs> แล้วก็จะมี ไอ ดี card เพิ่มขึ้นมานั่นเอง นั่นหมายความว่าผู้เล่นทุกคนก็จะมีบัตรประจำตัวเป็นของตัวเอง และนอกจากนี้ทางผู้พัฒนาเกมก็ได้บอกเอาไว้ว่าในอนาคตจะมีการปรับแต่ง ไอ ดี card ให้กับผู้เล่นทุกคน ซึ่งการที่จะปรับแต่ง ไอ ดี card ให้เข้ากับผู้เล่นทุกคน มันก็จะไปสอดคล้องกับระบบชื่อเสียงหรือว่าคล้ายๆกับการเป็นระบบ Rank นั่นเองครับ ซึ่งการระบุถึงชื่อที่ใช้เรียกบนบัตรหรือ ไอ ดี card ของเราเนี่ย ก็จะขึ้นอยู่กับตราสัญลักษณ์บทบาทของเรา หรือไม่ก็ค่าชื่อเสียงของเรานั่นเอง ซึ่งข้อมูลทั้งหมดนี้ก็เป็นเพียงแค่ plan เป็นแค่แผนงานที่ทางทีมงานผู้พัฒนาเกมได้ วางแผนกันเอาไว้นะครับ ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในอนาคต หรือยังไงก็ตามก็จะมารอดูกันนะครับ จากแผนงานที่ทางผู้พัฒนาเกมได้วางเอาไว้ ก็จะมีการแบ่งโรลหรือว่าเป็นการแบ่งบทบาทไว้สามอย่างด้วยกันนะฮะ ก็คือบทบาทแรกคือ Developer หรือผู้พัฒนา ก็จะเป็น Ghost Hunting Director บทบาทต่อมาครับ Discord Team Member หรือสมาชิกทีมใน Discord ก็จะเป็น Ghost Hunting Officer และ role ที่ สาม Official Content Creator นะฮะ หรือว่าก็เป็น Content Creator อย่างเป็นทางการนะฮะ ก็จะเป็น Ghost Hunting Reporter นั่นเองครับ แต่ยังไม่จบเพียงเท่านี้ จำได้ไหมที่ผมพูดถึงระบบชื่อเสียงหรือว่าที่มันคล้ายๆกับ Rank น่ะ เพราะว่านอกจากนี้ระบบชื่อเสียงที่ทางผู้พัฒนาเกมได้วางแผนไว้ก็จะถูกแบ่งเป็น ยี่สิบเอ็ด ระดับด้วยกันนั่นเอง เริ่มตั้งแต่ ศูนย์ ไปจนถึง ยี่สิบ นะครับ โดย ศูนย์ ก็จะถูกเรียกว่า Ghost Hunting Intern นะฮะ ส่วนชื่อเสียงอันต่อมาคือระระดับที่ หนึ่ง นะฮะ ก็จะเป็น Ghost Hunting Recruit ต่อมาครับก็จะเป็น Ghost Hunting Investigator ฮะ ต่อมาก็จะเป็น พี วี ที Investigator ต่อไปก็จะเป็น Detective ฮะ มาถึงชื่อเสียงที่ ห้า Ghost Hunting Technician หก ครับ Ghost Hunting Specialist เจ็ด Ghost Hunting Analyst แปด Ghost Hunting Agent เก้า Ghost Hunting Operator สิบ Ghost Hunting Commissioner ซึ่งจะเป็น Ghost Hunting Commissioner เฉยๆนะครับ เพราะว่าอันดับที่ สิบเอ็ด ไปจนถึง ยี่สิบ เนี่ย จะถูกเรียกว่า Ghost Hunting Commissioner หนึ่ง ไปจนถึง Ghost Hunting Commissioner สิบ ตามลำดับไปนะครับ ตั้งแต่ สิบ ไปจนถึง ยี่สิบ นั่นเองนะฮะ โอเคฮะ และนี่ก็คือสาระสำคัญในแผนการอัปเดตเกมครั้งต่อไปที่ทางผู้พัฒนาเกมได้ปล่อยออกมาเมื่อคืนที่ผ่านมานั่นเองนะฮะสำหรับคุณผู้ชมทุกคนที่ดูมาจนถึงตอนนี้คิดเห็นอย่างไรครับกับระบบแบบใหม่นี้ที่กำลังจะถูกเพิ่มเข้ามาตามแบบแผนของผู้พัฒนาที่ได้วางเอาไว้นะฮะก็สามารถมาคอมเมนต์คุยกันได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับนอกจากนี้ใครที่อยากจะหาเพื่อนเล่นเกมก็สามารถเข้ามาหาเพื่อนเล่นได้ที่ Discord ของผมเลยครับ ลิงก์อยู่ใต้ description เรียบร้อยแล้ว สุดท้ายนี้ฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมได้ทำคลิปต่อๆไปให้ทุกคนได้ดูกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ จุกรูลาก่อน